สวัสดีครับ มาพบกับโปรแกรม Joyfix นะครับ ก็วันนี้นะครับ ทางบริษัท Joyprize Innovation นะครับ ที่เป็นผู้ผลิตนะครับ แล้วก็จัดจำหน่ายซอฟต์แวร์ After Sales Service Joyfix นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การแนะนำเบื้องต้นนะครับว่าโปรแกรมของเราเนี่ยมีคุณลักษณะยังไงนะฮะ แล้วก็มีคุณสมบัติยังไงช่วยเหลือใครได้บ้างนะครับ ใครที่ได้ใช้แล้วเนี่ยจะเกิดประโยชน์นะครับ ก็คือนะฮะเกริ่นนำสั้นๆนะครับ ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยนะครับเป็นซอฟต์แวร์ After Sales Service ผลิตขึ้นมานะครับ เมื่อราวสักสิบปีก่อนนะปรับเวอร์ชั่นให้ใหม่ขึ้นเรื่อยๆ เพื่อจุดประสงค์นะครับในการแก้ไขปัญหานะครับเกี่ยวกับการบริการหลังการขาย อย่างเช่นนะครับ ก็ตามชื่อเลยนะครับ คือ After Sales Service ไม่ว่าท่านนะฮะจะขายสินค้าอะไรออกไปก็แล้วแต่ที่ต้องมีการดูแลหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นการติดตาม ดูแล การรับเคลม รับซ่อมเช็คประวัติ หรือจำเป็นจะต้องออกไป on-site service บริการเปลี่ยน อะไรก็แล้วแต่นะครับ ซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยครอบคลุมทั้งหมดจากประสบการณ์โดยตรงเลยจากหลายร้อยธุรกิจนะครับที่เราได้ดูแลนะครับ แล้วก็เก็บ requirement มา และนำจุดที่เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับนำมาเขียนโปรแกรม และโปรแกรมของเรานะครับเป็นโปรแกรม on cloud นะฮะคือก็คือว่าเป็น software as a service นะเป็นลักษณะคือ software as a service คือลูกค้าเนี่ยมีแค่ username password เหมือนกับใช้ Facebook login Facebook แล้วใช้งานได้เลย login username password อีเมลแล้วใช้งานได้เลยนะไม่จำเป็นต้องคอยดูแลเกี่ยวกับระบบหลังบ้านเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับเพราะเราจะดูแลให้ทั้งหมดนะครับด้วยความปลอดภัยขั้นสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นข้อมูล Data ต่างๆนะครับลูกค้าแค่ถือ username password เท่านั้นสามารถใช้งานได้ตลอด และมีคำถามมานะครับว่าโอเคความปลอดภัยเนี่ยขนาดไหนแล้วจะรองรับการเก็บข้อมูลได้นานขนาดไหน ลูกค้าของเรานะครับนานที่สุดเลยที่เราได้ดูแลตั้งแต่เปิดบริษัทมานะครับก็ แปด ปีนะฮะหลายพันวันเลยนะครับในหมายถึงว่า job service transaction ของเขาเนี่ยใน job แรกๆเลยเนี่ยก็ผ่านมาแล้วหลายพันวันนะครับก็สาม สามร้อยกว่าวันนะครับก็คูณแปดเข้าไปนะก็ สองถึงสามพัน วันเนี่ยสามารถที่จะจดจำได้นะว่าลูกค้าเมื่อ สองพันห้าร้อย วันก่อนมาทำอะไร เขาเป็นใครและเขาเอาอะไรมาทำบ้างมากี่ครั้งทีมบริการของเรา service ของเขาไปเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะฮะค่าแรงค่าอะไหล่เท่าไหร่มีรูปภาพชัดเจน สามารถจะดูย้อนหลังได้แบบไม่ตกหล่น และติดตามลูกค้าแบบไม่หลงลืมกันเลยทีเดียว นี่คือข้อดีของระบบ on cloud ของเรานะฮะเรา ใช้เซิร์ฟเวอร์ของอยู่ต่างประเทศนะครับ ซึ่งเป็นคลาวด์ที่มีมาตรฐาน เราใช้ของเขามาประมาณสักสิบปีแล้ว ไม่เคยเกิดปัญหาเลยนะฮะแล้วก็เรื่องความปลอดภัยข้อมูลของลูกค้าเราไม่เคยสูญหายเลยนะครับ แม้แต่ record เดียว โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่นะครับฟังก์ชันหรือฟีเจอร์ในส่วนของระบบของเรานะครับ <coughs> ซึ่งก่อนอื่นนะครับเราก็จะเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะว่าของเราเนี่ยหลักๆเลยก็คือกำจัดนะปัญหาที่เกี่ยวกับการซ่อมการเคลม after sale credit ราชการ on site delivery ต่างๆ ที่เกิดขึ้น อันนี้คือสามารถที่จะกำจัดปัญหาที่เกิดขึ้นกับการ service เหล่านี้ได้นะครับ เพราะเราออกแบบโปรแกรมไว้อย่างเรียบร้อยนะครับ เช่นงานซ่อมนะครับ ของเราเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดเลยนะลงลึกไปถึง ความต้องการของทีมช่างนะหัวหน้าช่างเนี่ยต้องการอะไรยกตัวอย่าง มีงานเข้ามาปั๊บมีการ assign จากแอดมินหรือหัวหน้าช่างไปสู่ลูกทีมนะแบบ unlimit กันเลยทีเดียว ก็จะสามารถติดตามได้อีกดูได้อีก track ได้อีกนะครับมีการแจ้งเตือน alert ผ่าน เอส เอ็ม เอส ผ่าน บล็อกนะครับเป็น inbox ส่วนตัวใน user ของช่างคนนั้นอะไรเงี้ยนะก็จะมีการติดตามกัน ส่วนงานเคลมนะ <coughs> งานเคลมเนี่ยเรามีความสามารถก็คือว่า มันจะมีการเชื่อมโยงกับงาน service เลยนะครับ ก็คือว่า ถ้าเกิดว่า ยกตัวอย่างถ้างาน service เข้ามา <coughs> นะงาน service เข้ามาเนี่ย แล้วมันจำเป็นจะต้องส่งเคลมต่อไปสู่ซัพพลายเออร์หรือ vendor จะอยู่ในไทยหรือต่างประเทศก็ตามนะครับ ระบบเราสามารถ transfer ข้อมูลไปสู่ ระบบเคลมที่อยู่ในตัวโปรแกรมเดียวกันเนี่ย ได้เลยนะครับ โดยพนักงานเคลมสามารถดูดงาน service ไปสู่งานเคลมได้เลย งานจะไหลต่อกันแบบไม่ขาดช่วงนะครับ ลูกค้าจะลูกค้าจะรับรู้ข้อมูลผ่านการเช็คสถานะออนไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถึงความเคลื่อนไหว พูดง่ายๆคือลูกค้าจะไม่เขาเรียกว่าจะไม่จะมองเห็นงานของตัวเองตลอดนะครับ งานจะไม่หลุดมือจากลูกค้าไปอันนี้จะเป็น Service Mind อันหนึ่งที่ทำให้ระบบของเราเนี่ยแตกต่าง นะครับ และส่วนโปรแกรมเคลมช่วยอะไรทางบริษัทที่ใช้โปรแกรมนี้ได้อีก ระบบเคลมยังสามารถที่จะ <coughs> track ขนส่งนะฮะ track ซัพพลายเออร์ track อีเมลอัตโนมัติ หมายความว่าถ้าเกิดว่าสินค้ามีการส่งไปถึงซัพพลายเออร์นะฮะซัพพลายเออร์ก็จะได้รับเมลอัตโนมัติจากโปรแกรมเลยนะไม่ต้องไปพิมพ์อะไรนะโปรแกรมจะ gen ให้อัตโนมัติ จะมีสินค้าที่ส่งไปถึงซัพพลายเออร์ซัพพลายเออร์ตรวจเช็คปั๊บกดเขากด กดตกลงหรือว่ากดเช็คแล้วว่าสินค้ามาครบหรือไม่ครบ reject กันยังไงเนี่ยเขากดที่อีเมลได้เลยไม่ต้องสื่อสารกันนะครับ แล้วระบบก็จะ reply ข้อมูลเนี่ยกลับมาสู่ system ของเรานะแจ้งให้ฝ่ายพนักงานเคลมเนี่ยทราบว่าสินค้าเนี่ยไปถึงแล้วนะฮะ ส่วน After Sale เนี่ยก็จะเป็นในระบบการติดตามต่างๆ การรับงานล่วงหน้า นัดหมายล่วงหน้า เดือนหนึ่ง สามเดือนปีหนึ่งนะครับ ไม่ให้ลืมกันเลย เป็นเหมือนกับบอร์ดการทำงานบริหารเวลา นัดหมายล่วงหน้านะครับ บริหารการจัดการเวลากับลูกค้า การเลื่อนนัดหมาย เกิดอุบัติเหตุลูกค้าเลื่อน พนักงานเลื่อนทีมงานป่วยเนี่ย เราจะต้องไม่พลาดการติดต่อนะครับ ซึ่งของเราเนี่ยเป็นระบบที่ เขาเรียกว่ามีการเชื่อมโยงกันหลายส่วน แต่เมื่อไหร่ที่เกิดการเลื่อนนัดนะครับ หรือการรับงานล่วงหน้าเนี่ย ระบบจะไปเคลื่อนทุกภาคส่วนของโปรแกรมเนี่ยอัตโนมัติหมดเลย หมายถึงว่า ทีม service ทีมช่างแอดมินทุกคนจะเห็นภาพรวมภาพเดียวกัน รวมถึงลูกค้าด้วยก็จะรับข้อมูลจากโปรแกรมไปว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอะไรครับ ไม่ให้เกิดการตกหล่นของการสื่อสารนั่นเอง ส่วนเครดิตเครดิตราชการหรือหน่วยงานนะครับต่างๆ ตรงนี้ระบบเราก็มีการออกใบเสนอราคาบิลแวตในแวตนอกนะครับ ติดตามเครดิต ติดตามลูกหนี้เป็นหลักเดือนหลักวันหลักปีทำได้หมดนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีการบริหารลูกหนี้ได้อีกอย่างละเอียดเลยนะ เป็นโปรแกรมแยกเฉพาะไปอีก นะครับ สามารถเสนอราคาผ่านอีเมลให้ลูกค้ากดพรูฟผ่านอีเมลแบบ ทันสมัยเลยก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าพรูฟปั๊บก็จะ reply ข้อมูลนะครับ กลับมาที่โปรแกรมเราให้กับทีมออกใบเสนอราคาได้รับทราบนะ ก็จะทันสมัยลูกค้าหลายคนที่ใช้อยู่เนี่ยก็พึงพอใจในส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนของ On-Site Service ในปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าโควิด สิบเก้า นะครับก็มีผลมากเลยนะครับที่ทำให้ ห้างร้านนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นขายส่งขายปลีก On-Site Service หรือว่าบริการอะไรก็ต่างๆนะครับ ก็จะเกิดปัญหาแบบเดียวกันก็คือว่า <coughs> social distance ถูกไหมก็หมายถึงว่าก็คือมีการระยะห่างทางสังคมต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องการ Delivery เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเลยเกิดเกิดขึ้นมากกว่าที่ลูกค้าจะกล้าที่จะไปเอาตัวเองออกไปปะทะกับร้านนั้นร้านนี้นะครับลูกค้า safe อยู่ที่บ้าน On-site Delivery เลยดังมากดูอย่าง food ต่างๆ Food Delivery ที่ดังมากเลยครับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำระบบนี้เหมือนกันนะครับเป็นระบบบริหาร On-site Service ก็สามารถที่จะบริหารงานนอกสถานที่ได้นะครับสามารถนัดหมายล่วงหน้าหาลูกค้าส่ง เอส เอ็ม เอส หาลูกค้าแจ้งสถานะป้ายทะเบียนรถที่จะออกไปชื่อช่าง ที่จะออกไปชื่อพนักงานที่จะออกไป service นะครับเบอร์โทรอะไร ลักษณะเป็นยังไงนี่เราสามารถจะสื่อสารกับลูกค้าได้ อันนี้เราก็ support ผ่านโปรแกรมเดียวเลยนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมเดียวหมดเลย แต่กดเพียงไม่กี่ปุ่ม นะครับ แล้วก็สามารถสื่อสารกับลูกค้าออนไลน์ได้เลย อ่ะ <coughs> แล้วก็ ยังสามารถเนี่ยครับแก้ไขปัญหาต่างๆที่ถ้าเป็นบริษัทมีที่เกี่ยวกับการบริการหลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทใดๆนะครับ ที่ใช้ ระบบของเราเนี่ยก็มีมีหลายหลายหลายภาคส่วนนะตั้งแต่ขนาด ขนาดเล็กนะครับ เอส เอ็ม อี เอส เอส เอ็ม อี ไปถึง Corporate ขนาดยอดขายแต่แตะพันล้านเลยนะครับก็มีนะครับ ทุกเท่าที่ จากประสบการณ์ สิบ ปีของเราเนี่ยเราจะรู้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ปัญหาในเรื่องของ after service เนี่ยครับ after sale service เนี่ยมีเหมือนกันนะบางครั้งก็ลืมนัดบางครั้งก็เครื่องหาย เครื่องของลูกค้านะครับบางครั้งก็ลืมตามเครดิตไปบางครั้งก็ลืมขอ ซี เอ็น เงินคืนจากซัพพลายเออร์พอถึงสิ้นปีตัดงบกันไปอ้าวเงินหายไป สองสาม ล้านบาทอะไรเงี้ยครับระบบเราช่วยได้นะครับแล้วก็เวลาประชุมเนี่ยไม่รู้ข้อมูลก็คือ บางครั้งหลายบริษัทเนี่ยนะครับใช้หลาย Input หลาย Process หลาย Output หมายถึงว่าหลักๆรวมๆก็คือใช้หลายหลายโปรแกรมใช้หลายระบบ ในการบริหารงานในบริษัทหรือในองค์กร หมายความว่ายังไงครับ อย่างเช่นทีม service นะฮะก็ใช้ระบบหนึ่งทีมเคลมก็ใช้ระบบหนึ่งทีมแอดมินก็ใช้ระบบหนึ่งติดตามลูกหนี้เครดิตก็ใช้ระบบหนึ่งใช้ Excel บ้างอะไรบ้างทีนี้เวลาที่จะเอา Export ข้อมูลมาสรุปเนี่ยครับ มันทำให้ ข้อมูลเนี่ย มันไม่ match กันนะครับหรือว่าบางทีข้อมูลเนี่ยมันไม่ตรงไม่ไม่อาจจะไม่ตรงไปตรงมาหรืออาจจะเป็นเกิด human error นะครับการสรุปข้อมูลมันไม่ชัดเจนนะเพราะมันหลายระบบจัดเวลาประชุมสิ้นเดือนทีหนึ่งเนี่ยหรือไตรมาสหนึ่งหรือสิ้นปีเนี่ยบางทีข้อมูลไม่ครบถ้วนมันทำให้เราเกิดการ forecast ไปในอนาคตว่าเราจะเอายังไงดีจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์จะตัดผลิตภัณฑ์ตัวไหนยังไงเดียวมันไม่คมมันไม่ชัดนะฮะตรงนี้ก็จะเกิดปัญหากับหลายองค์กรเท่าที่เราเจอมาด้วยตัวเองเลยกับกับลูกค้าของเราหลายเจ้านะครับจนสุดท้ายนะครับเวลาลูกค้ามาใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ จากปากของลูกค้าเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมี testimonial นะครับที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้ได้ ได้บอกผ่าน YouTube นะครับว่าโอเคลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะเกริ่นให้ฟังก่อนนะซึ่งก็มีลูกค้าเราหลายรายนะ <coughs> ที่ได้บอกว่า ปกติเนี่ยนะครับทำงานสรุปเนี่ย one by one day by day หมายถึงว่าทำเช้ายันเย็นสรุปตอนกลางคืนเนี่ยทำทุกวันนะพอถึงสิ้นเดือนปั๊บเนี่ยเอาข้อมูลทั้งหมดมาสรุปอีกทีนึงนะครับแล้วก็เสนอนายในที่ประชุมนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับลูกค้าที่ใช้ระบบเราเนี่ยบางบางบางสาขาเนี่ยวันละประมาณ สองถึงสามร้อย transaction หมายถึงว่า สองถึงสามร้อย การเปิดงานงาน service งานเคลมต่างๆเนี่ย เดือนหนึ่งประมาณ เก้าพัน เก้าพัน งานหรือหมื่นงานเนี่ยระบบเรารองรับสบายๆ นะครับเขาสามารถเอา Data ตัวเนี้ย ไม่ต้องทำทุกวันนะไปทำเอาวันสิ้นเดือนนั่นแหละประหยัดไปยี่สิบเก้าวันนะไปทำเอาวันสิ้นเดือนเพราะว่าระบบของเราเนี่ยมันมีช่องทางในการ export นะครับหรือการ ทำรายงานแบบ manual แบบอัตโนมัติเนี่ยหลายแบบมากๆเลยที่จะให้สอดคล้องกับแต่ละธุรกิจด้วย นะครับพนักงานนะครับที่เป็นแอดมินนะหรือฝ่ายรวบรวม Data Analysis ทั้งหลายเนี่ยเขาสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ภายในวันเดียวครึ่งวันเนี่ยก็สามารถยกทั้งระบบขึ้นไปเลยนะเอาไปให้กับทางผู้บริหารดูเป็นสรุปเป็น part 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 ไปนะครับด้วยความง่ายดายนี่คือพลังแห่งข้อมูล ซึ่งยุค สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยต้องมี นะก็เป็นข้อนี้ นะเวลาประชุมไม่รู้ข้อมูล เราลองไปดูนะครับว่า <coughs> เรามีเกี่ยวกับ flow ของการทำงานเนี่ยเรามีอะไรบ้าง นะครับมีอะไรบ้างหลักๆของเรานะครับก็ <coughs> ของเราเนี่ยก็จะมี เป็น ระบบนะครับก็คือเป็น after sale นะบริหารทีม service ต่างๆนะมีเกี่ยวกับบริหารเกี่ยวกับฟังก์ชันฟีเจอร์ของ service นะอีกประมาณ ยี่สิบสี่ อย่าง <coughs> อันนี้คือไม่รวมอย่างย่อยนะครับเป็นอย่างหลักๆนะครับซึ่งอย่างย่อยเรามีอีกโอ้โหมหาศาลเลยในเกี่ยวกับ service นะครับคือที่อำนวยความสะดวกให้กับทีม service แล้วก็ on-site service นะครับทีมเคลมนะครับแอดมิน เอช อาร์ support ที่คอยดูแลคอยบริหารทีมทั้งหลายเนี่ยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับระบบ Report Data Analysis เนี่ยระบบเราก็สามารถที่จะมีแนะนำและวิเคราะห์ได้ ซี อาร์ เอ็ม นะครับเราใช้คำเหล่านี้นะเพื่อให้เข้าใจง่ายเนาะ ก็คือ ซี อาร์ เอ็ม ก็เป็นการ service ลูกค้าในการสื่อสารกับลูกค้านะฮะทำให้ลูกค้าได้รับข้อมูลต่างๆนะครับจะเป็นอีเมลอัตโนมัติ เอส เอ็ม เอส ประมาณ ยี่สิบ กว่าสถานะการส่งแบบกึ่งอัตโนมัติอะไรเหล่านี้นะครับแล้วก็ Finance นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ซึ่งเราก็ทำเติมเรื่อยๆ โดยเฉพาะตอนนี้เราก็มีเรื่องการติดตามเครดิตหน่วยงานราชการลูกค้าต่างๆนะครับยังลูกค้าสามารถที่จะ ค้างยอด service นะฮะหรือว่ายอดการส่งสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยจากบริษัทเราได้ แล้วเราสามารถที่จะไปตามเก็บแยกย่อยเป็นบิลก็ได้ บิลเล็กบิลกลางบิลใหญ่ทำได้หมดนะครับ แล้วก็ Branch Management นะครับไอตัวเนี้ย เราก็เพิ่งทำขึ้นมาเมื่อในปีนี้เองนะครับก็คือทำขึ้นมา support ลูกค้าที่มีเป็นแฟรนไชส์ของงาน service บริการทั้งหลายนะครับหรือว่าบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยบางทีมีศูนย์ศูนย์บริการเนี่ยนะครับอยู่ทั่วประเทศนะฮะ อยู่ตามห้างต่างๆนะครับแล้วก็บางบางบางบริษัทนะครับที่ใช้ระบบของเราเนี่ยก็มีสาขาอยู่ที่ประเทศต่างประเทศใกล้เคียงเพื่อนบ้านของเรานะระบบของเรามัน on cloud อยู่แล้วนะก็สามารถที่จะจอยกันทำงานร่วมกันได้โดยแอดมินคนเดียวสามารถจะดูละที่ประเทศลาวก็ได้นะครับจะดูที่ประเทศพม่าก็ได้นะจะดูที่ไทยจะดูที่หาดใหญ่ภาคใต้อะไรเงี้ยแอดมินคนเดียวสามารถจะดูภาพรวมของแฟรนไชส์ของความเคลื่อนไหวของงาน service ได้ทั้งหมดผ่านแอดมินคนเดียวแล้วก็ผ่าน user เดียวด้วยนะไม่ต้องไป login ไป login มาสามารถสวิตช์เรามีระบบสวิตช์คือเป็นเกี่ยวกับ Branch Management ทั้งหมด นะรวมไปถึง ทางผู้ใช้บริการสามารถจะเพิ่มสาขาได้เนี่ยภายใต้สาขาตัวเองนะสาขาหลักสาขาแม่ตัวเองเนี่ยได้ไม่จำกัด นะครับแล้วก็สามารถจะเพิ่ม user ต่างๆ เข้าไปในแต่ละสาขาได้ด้วยตัวเองทั้งหมดเลย นะครับเรามีตัวเขาเรียกว่าเป็นระบบ support ที่ทำให้ พนักงานหรือว่าผู้ใช้บริการหรือว่าเจ้าของที่มาใช้โปรแกรม Joyfix ตัวนี้นะครับ สามารถ adjust ปรับแต่งอะไรได้มากมาย อย่างเช่น เปลี่ยนภาษาเป็นของตัวเองได้ นะครับ flow ต่างๆนะในการทำงานก็สามารถไปปรับเปลี่ยนชื่อได้เองนะโดยกดเปลี่ยนเอาจากโปรแกรมเลยไม่ต้องมาจ้างให้โปรแกรมเมอร์ของเราเนี่ยได้จัดการเข้าไปนะครับถ้าอ่านแล้วก็ในเรื่องของการ เงื่อนไขการบริการต่างๆ การ add เพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ สีสันจังหวัดอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะ ไปเพิ่มได้ด้วยตัวเองนะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้ใช้แค่ในประเทศไทยนะครับแล้วว่าของเราเนี่ยมันเป็นโปรแกรม on base web ถูกไหมครับ ก็สามารถใช้ โปรแกรมแปลภาษานะครับก็สามารถจะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษภาษาต่างๆได้นะครับก็หลายภาษาเหมือนกัน เพราะว่ามันแสดง ผล on web นะครับนอกจากเปลี่ยนภาษาโดยการพิมพ์คีย์เข้าไปแล้วเนี่ยพิมพ์เข้าไปด้วยตัวเองแล้วอยากจะใช้คำว่าอะไรเป็น word อย่างเช่น word เกี่ยวกับการสื่อสารภายในองค์กรศัพท์เฉพาะก็สามารถทำได้นะครับหรือ สามารถที่จะใช้โปรแกรมเปลี่ยนภาษาที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยของ Google Chrome ของ Microsoft Edge เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ <coughs> โอเค เราลองไปดูกันซิ นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ After Service นะครับก็เกี่ยวกับบริหารต่างๆนะช่วยบริหารการรับหมายลูกค้านะครับบริหารการเปิดงานติดตามงานปิดงาน ช่วยบริหารข้อมูลลูกค้าเก็บประวัติ บริหารงานนอกสถานที่บริหารสาขาปรับแต่งโปรแกรมให้เข้ากับธุรกิจของเรานะครับ แล้วก็ช่วยบริหารเครดิตลูกค้าประมูลงานเสนอราคาอะไรต่างๆนะครับโดยหลักๆเนี่ยโฟกัสไปที่ว่าช่วยผู้บริหารให้มองเห็นภาพรวมนะของงานนะครับ แล้วก็รายได้แล้วก็เนื้องานได้ทุกตำแหน่งนะทุกเวลา แล้วก็ช่วยในเกี่ยวแอดมินหรือว่าหัวหน้าต่างๆเนี่ยนะครับให้มองเห็นหรือสรุปผลงานต่างๆได้รวดเร็วนะครับโดยตัว เอช อาร์ หรือว่าแอดมินเอง ไม่ว่าจะเป็นการ assign งานติดตามว่าที่ assign ไปถึงไหนแล้วทำไปถึงไหนเป็นเป็นคนๆเลยนะครับ ก็สามารถทำได้ แล้วก็ช่วยพนักงานด้วยนะครับก็คือทำให้ ทำพนักงานเนี่ยทำงานกันเป็นทีมได้สื่อสารกันเป็นแบบมีประสิทธิภาพผ่านระบบเดียวนะครับ แล้วก็ช่วยลูกค้าก็คือสามารถรับข่าวสารของงานได้แบบเรียลไทม์แล้วก็ยังสามารถเช็คสถานะออนไลน์ของตัวเองได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่าน คิว อาร์ Code ผ่าน mobile สมาร์ทโฟนผ่านหน้าเว็บไซต์ต่างๆ แบบไม่ตกหล่นเลยด้วยตัวเอง ก็ยังมีส่วนของ Service นะครับ Service ก็โอ้มากเหมือนกันนะก็ส่วนใหญ่เนี่ยเกี่ยวกับ Service เนี่ยเราเราค่อนข้างที่จะเก็บแบบก็ประมาณราวๆสิบปีนะกับธุรกิจเป็นร้อยธุรกิจที่แตกต่างกันด้วยนะครับก็จะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ mobile โทรศัพท์นะเรายังมีศูนย์ service นะ Authorize ของ Apple ก็ยังมีใช้ของเราอยู่นะครับแล้วก็ศูนย์จำหน่ายคอมแบรนด์ต่างๆดังๆเนี่ยก็มีนะครับแล้วก็ ยังเป็นเกี่ยวกับเรื่อง power tool พวกกลุ่มเครื่องมือช่างต่างๆนะครับแล้วก็ กลุ่ม เอ วี เครื่องใช้ไฟฟ้า Air ที วี ตู้เย็นต่างๆเนี่ยก็คือเราก็รวบรวมสิ่งเหล่านี้นะครับที่ เป็นประโยชน์ต่องานบริการเหล่านี้นะครับแล้วก็มีให้ นะแล้วก็มีมาให้ตรงนี้ เต็มเลยนะครับ อ่าแล้วก็ จะมีเกี่ยวกับการนัดหมายล่วงหน้าเปิดงานปิดงานมอบหมายต่างๆนะครับ และอันนี้ก็เป็น on-site นะบริการ on-site นะครับก็เราก็มี service เอาไว้ให้นะแล้วก็เกี่ยวกับงานเคลมนะการ track อีเมลการ การบริหารสิ่งที่ส่งไป หาซัพพลายเออร์หา vendor ต่างๆนะครับว่า สิ่งที่ส่งไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เลยการ ไม่ว่าจะในบริษัทอะไรนะงาน service ยังพอไหวนะแต่งานเคลมมักมีปัญหาเพราะว่ามันมีปัญหางานเคลมจริงๆเพราะงานเคลมเนี่ยมันมันคาดเดาเวลาไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ นะอย่าง service เนี่ยถ้าทีมช่างเก่งๆก็สามารถประเมินหน้างานว่าจะคืนลูกค้าได้วันไหนกัดแกะแงะงัดตรงนั้นแต่งานเคลมเนี่ยจะแตกต่างกันไปเพราะว่ามันต้องอาศัยคนอื่นอีกหลายทอดนะเริ่มต้นจากหนึ่ง เวลาสินค้าเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้บอกว่ามันเป็นอะไรถูกไหมครับต้องใช้ทีม service ที่มีความชำนาญการเนี่ยในการไปประเมินสถานการณ์ประเมินอาการของของของสิ่งสิ่งนั้น นะครับ แล้วเมื่อประเมินอาการแล้วว่าต้องเคลมเนี่ยก็ต้องสู่ ต้องต้องใช้ ทีม service หรือว่าทีมที่มีความชำนาญเนี่ยครับประเมินอีกว่า อะไร ในตัวเนี้ยทั้งตัวหรือว่าจะอย่างเช่นยกตัวอย่างถ้าเป็น เป็นเป็นคอมพิวเตอร์สักเครื่องนึงเนี่ยเอ๊ะตกต้องตรงนี้ต้องส่งแรมไปเคลมหรือเปล่าแรมเสียหรือฮาร์ดดิสก์ต้องรู้นะหรือว่าต้องไปทั้งตัวเลยนะครับและระบบของเราเนี่ยมัน support ตรงนี้อย่างละเอียดคือมันสามารถที่จะแยกได้ว่า จะส่งไปทั้งตัวหรือจะส่งเฉพาะบางชิ้นส่วนใน อุปกรณ์ชิ้นใหญ่นั้น นะหรือจะส่งบางชิ้นส่วนไปคนละบริษัทกัน เพราะว่าบางครั้งนะครับอุปกรณ์ภายในเนี่ยมันผลิตจากคนคนละบริษัทเราต้องรู้ระบบเราต้องติดตาม track ได้หมดเลย นะมันสามารถจะแพ็คกันไปเป็นแพ็กเกจก็ได้ นะครับแล้วก็จะติดตามทุกตำแหน่งจะมีอีเมลส่งไปแจ้งขนส่งไปแจ้งซัพพลายเออร์ล่วงหน้าว่าสินค้าเคลมกำลังจะส่งไปจากบริษัทของเรานะ แล้วก็มีการติดตามเป็นรายวันรายเดือนรายปีเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะ track ไว้ได้ว่าห้ามเกินกี่วันเราต้องได้สินค้าคืนเพราะเรานัดหมายลูกค้าเอาไว้ นะครับ นี่ยังไม่รวมถึงระบบการเลื่อนนัดหมายลูกค้าถ้าเกิด accident อีกเราก็มีอีกนะครับเพราะว่าเราเขียนโปรแกรมกันขึ้นมาจากปัญหาจริง นะนับ สิบ ปีเกี่ยวกับงานบริการเนี่ยเราเก็บเกี่ยวมา แล้วก็นำสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาเขียนไว้ในระบบนี้นะครับ <coughs> จนสุดท้ายแล้วเนี่ยครับเราจะไม่ตกหล่นเรื่องงานเคลมแน่นอน นะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็จะไม่หัวเสียกับเราด้วยนะครับ ส่วนของ Admin เอช อาร์ Support เนี่ยเราก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องระบบการ assign งานนะ เรื่องเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์การคำนวณ ค่าคอมมิชชั่นต่างๆเนี่ยระบบเราก็พัฒนาขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นระบบที่ เป็นเกี่ยวกับ Training System นะครับตรงนี้เราก็พัฒนาขึ้นมา อย่างตอนนี้ที่มีอยู่ในระบบเลยก็เป็นที่เรียกว่า Helper Service ก็คือว่า เป็นไอเดียที่ว่าหัวหน้าช่างสักคนหนึ่งที่มีความสามารถเนี่ยสามารถถ่ายเทความรู้เพียงครั้งเดียว เข้าไว้ในระบบที่ job ใด job หนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเหตุการณ์หรือว่ามีความเป็นไปได้ที่ว่ามันจะมีเครื่องเครื่องหนึ่งที่มีอาการเดียวกันเนี่ยจะกลับมาในวันใดวันหนึ่ง หลังจากนี้อย่างแน่นอนอาจจะปีหนึ่งสองปีสามปีนะวันนั้นหัวหน้าช่างคนนี้อาจจะลาออกไปแล้วนะครับ หรือไม่ได้ให้บริการ ลูกค้าแล้วที่นี่อย่างเงี้ยนะครับ ทีมช่างที่รายใหม่นะช่างรุ่นใหม่ สามารถมาขอคลิกครั้งเดียวนะขอดูความรู้แล้วมันจะกรองข้อมูลที่ความเป็นไปได้ขั้นสูงเนี่ย ในการที่จะช่วยช่างรุ่นใหม่ นะครับในการ service ลูกค้าเป้าหมายของเราคืออะไรครับ เราอยากจะให้องค์ความรู้ของบริษัทของลูกค้ายังอยู่ในบริษัทลูกค้าตลอดไป นะครับ แล้วก็ คาดหวังว่านะครับ ทางทีม service เนี่ยจะทำงานกันต่อเนื่องแบบ smooth นะครับแล้วก็รักษาองค์ความรู้ไว้ในองค์กร แล้วก็จบงานได้เร็วที่สุดนั่นแหละคือความคาดหวังของระบบเหล่านี้ที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็ ยังมีอีกหลายส่วนนะในการวิเคราะห์ประเมินต่างๆ ส่วนของ report ก็จะเยอะหน่อยนะก็จะมีเป็นดูผลงานของพนักงานแต่ละคนก็ได้นะดูภาพรวมขององค์กรก็ได้นะครับดูสรุปรายได้ ดูสรุปลูกหนี้เครดิตอะไรพวกนี้ครับก็สามารถจะดูได้หรือว่าอันนี้คือดูแบบอัตโนมัติที่มีให้นะครับ แล้วก็จะมีสามารถที่จะตกแต่งตารางหน้าโปรแกรมของเราเนี่ยเหมือนกับโปรแกรม Excel เลย นะต้องการเห็นคอลัมน์อะไร ต้องการเห็นอะไรบ้าง ต้องการไม่เห็นอะไรบ้างนะต้องการจะกรองดูนะคือดูได้แบบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งระบบครับที่เราทำไว้นะครับด้วยตัวเองเลย อยากเห็นอะไรก็ Export ออกไปดู <coughs> นะครับระบบเราก็ทำไว้ยืดหยุ่น นะพวก Data Analysis ที่เราทำไว้เนี่ยก็จะเป็น มันจะสามารถนำข้อมูลที่ต่อจาก report แหละครับเอามาวิเคราะห์นะอันนี้ก็จะได้ไอเดียจากลูกค้าเหมือนกันนะลูกค้าก็ไปวิเคราะห์อย่างเช่นเรื่อง เค พี ไอ นะครับหรือว่าเอาไปปรับปรุงวิเคราะห์เกี่ยวกับ โอ เค อาร์ นะครับการทำงานแบบเป็นทีมของของพนักงานแต่ละคนก็ได้นะครับหรือว่าเป็นไปวิเคราะห์ โอ เค อาร์ นะครับของ ยอด service หรือว่าสินค้าต่างๆ แต่ละยี่ห้อก็ได้ว่ามันกลับมาเนี่ย วัตถุประสงค์ของมันเนี่ยหรือว่า ศักยภาพหรือคุณภาพของมันเนี่ยมันมันมันเหมาะมัน match กับสิ่งที่เราตั้ง goal ไว้หรือเปล่านะครับ เรียกได้ว่า forecast ไปถึงได้ว่าปีหน้าเนี่ยเราจะซื้อมันกลับเข้ามาไหมตามจำนวนที่ต้องการนะเราสามารถที่จะดูได้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันมันอาจจะไม่ได้ work จริงอย่างที่เราคิดนะเพราะอะไรเพราะข้อมูลไม่หลอกเรานะอันนี้ลูกค้าก็บอกเราเองเลย บางทีเนี่ยเขาสามารถกดดูแค่ยี่ห้อเดียวทั้งปีปุ๊บเนี่ยดูเป็นรุ่นแยกเป็นรุ่นได้เลยว่าทำไมมันกลับมาเยอะขนาดนี้ทั้งปี กดดูไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ สามารถ forecast ได้ไปเลยถึงปีหน้าเลยว่าเราจะเชื่อเซลล์คนนั้นที่มาขายสินค้าให้เราไหมนะครับหรือว่าแบรนด์เนี่ยเราจะต่อรองเรื่อง incentive ยังไงเพิ่มเติมนะเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยไม่เสียเปรียบ และไม่ทำให้ลูกค้าของเราเนี่ยเสียไปนะครับ ส่วนของ ซี อาร์ เอ็ม นะครับก็จะเป็น เกี่ยวกับ
It's twenty hours.
เอส เอ็ม เอส Marketing นะ Email Communication Auto เอส เอ็ม เอส Real Time ต่างๆ คิว อาร์ Code ยู อาร์ แอล เช็คออนไลน์ Real Time เหล่านี้นะครับ ระบบแจ้งเตือนให้ติดตามดูแลลูกค้าล่วงหน้าเนี่ยเราตรงนี้เราจะมี support หลักๆเลยนะครับ หน้าที่ของ ซี อาร์ เอ็ม ที่เราใช้คำนี้เนี่ย เพราะว่าเราเราต้องการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยครับของท่านนะที่ใช้โปรแกรมตัวเนี้ย ไม่เสียอารมณ์ นะครับ แล้วก็เขาสามารถที่จะมองเห็นสินค้าที่เขารักได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะผ่านหน้าจอสมาร์ทโฟนของเขา เขาสามารถเช็คได้ เช็คได้ยังไงแบบยกตัวอย่างอย่างหนึ่งกันแล้วกัน เอาเป็นเช็คออนไลน์ real time ก็ได้นะครับ คือเราจะมีรหัสให้ลูกค้าหรือว่า คิว อาร์ code หรืออะไรเงี้ยที่ลูกค้าสามารถจะยิงและเช็คได้เลย real time นะครับ และถ้าเกิดในขณะเดียวกันทีม service ของเราทีมเคลมหรือว่าแอดมินของเราก็แล้วแต่ไปทำอะไรในความเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับ job ของเขาเนี่ยงานของเขาเนี่ยนะครับ เช่นทำเสร็จแล้วอ่ะเราเขาพนักงานเราซีลแล้วนะครับ ขัดซะเงาเลยถ่ายรูปลงไว้ เพราะระบบเนี่ยสามารถหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาถ่ายรูปใน job นั้น และเก็บใน job นั้นได้ตลอดกาลเลยนะครับ แล้วไม่จำกัดภาพด้วย ลูกค้าสามารถมาเลื่อนดูภาพได้เหมือนเลื่อนดู Facebook ได้เลยนะว่าโอ้งานตัวเองไปถึงไหนยังไงไอ้ตรงนี้ก็เป็น service mind ที่ที่ลูกค้าชอบมากนะครับ ส่วนเรื่องของ Finance อ่าของเราก็มันมีการบริหารลูกหนี้การค้านะการเสนอราคาปล่อยหรือให้เครดิตการประมูลงานราชการลูกค้าทั่วไปต่างๆนะครับ ระบบช่วยการติดตามเครดิตระยะสั้นระยะยาว ตรงนี้เราก็มี support ให้นะครับ ส่วนของ Branch Management เนี่ยเราก็ได้บอกไปแล้วเนาะก็คือเป็นการบริหาร สาขานะครับการบริหารสาขาแล้วก็บริหารหน่วยงานของเราเองนะอย่างเช่น องค์กรเรามีแฟรนไชส์นะครับมากมายนะซึ่งสามารถไปคีย์สาขาเนี่ยและทำงานร่วมกันนะครับเป็นร้อยสาขาได้ภายใต้สาขาหลักของท่าน แล้วก็พนักงานเนี่ยก็คือไม่จำกัดเหมือนกัน แล้วก็สามารถจัด จัดได้ว่าพนักงานคนไหนควรจะไปอยู่กับสาขาไหน นะครับ แล้วก็ปรับแต่งข้อมูลเอกสารต่างๆนะครับ ข้อมูลเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็ ในเรื่องของภาษา wording นะที่จะคุยกับในทีมของกันและกันนะว่าเฮ้ย flow ของแต่ละบริษัทเนี่ยเขาไม่เหมือนกัน เขาจะเรียกชื่อหรือว่า ความเข้าใจของงานของแต่ละบริษัทมันไม่เหมือนกันนะระบบเราจะสามารถไปจัดการได้ด้วยตัวเอง ครับ โอเค ก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ flow นะครับ